เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox DriveWorld กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะผมก็มีอัปเดตมานะผมคือ Driveworld เนี่ยอัปเดตมันจะมาแบบใกล้ๆกับเอ่อ Driving Empire เลยนะเออมันมันจะอัปเดตแบบประมาณวันเดียวกันเลย <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมมันอัปเดตแข่งกันหรือเปล่า <laughs> อันนี้แบบไม่รู้เลยนะครับผมเฮ้ยติดติด ทางด่วนเฮ้ยตรงนี้สวยนะทางด่วนก็คืออ่าก่อนที่ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะฮะแล้วก็มาจุดพลุกันดีกว่าครับผมเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ฮะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดฮะเรียบร้อยครับผมว้าเอาเรื่องนะฮะก็อัปเดตเนี่ยจะเป็นแบบว่าเน้นไปทาง map ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมี map แล้วครับทุกคนเฮ้ยคือเฟี้ยวจัดนะครับผมมี map ให้ดูแล้วอย่างนี้นะผมเออถ้ามีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยมันก็จะขึ้นจุดเพื่อนด้วยนะเอออันนี้อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะผมแล้วก็แบบรอรอคือถ้ามีอัปเดตอีกก็ขอให้แบบ mark ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบ mark จุดได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออถ้า mark จุดได้คือดีมากเลยนะครับผมเออก็อัปเดตที่สองมีประมาณนี้ครับผมแล้วก็อ่าอัปเดตที่สามคืออัปเดตที่ quest นะครับผม quest ก็มีรถคันเก่านี่แหละก็คือเอามา return เอามาลงใน quest ใหม่นะผมก็คือคันที่ผมขับอยู่ก็คือ Hellion นะครับผมแล้วก็โทราคู Extreme นะครับผมเอออันนี้สองคันนี้ผมไม่รู้ว่าดีเปล่าแต่ว่าน่าจะดีนะผมว่าก็น่าจะทำเอ้ยทำไม่ยากนะครับผมอันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวเราลองไปหากันดูนะครับเพราะว่ามันเหมือนให้ไปหาอะไรในโรงนานะครับ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งอัปเดตนะครับผมก็มีสีเปลวไฟนะครับผมคือเป็น game pass ใหม่นะครับผมก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผมก็คือเปลี่ยนสีเปลวไฟได้เปลี่ยนสีแบบว่าเอ่อไฟที่มันพุ่งออกมาจากท่อนะผมได้นะครับผมก็ตอนนี้ Robux ผมไม่พอนะครับผมตามนั้น <laughs> ก็คือน่าจะแบบเปลี่ยนสีได้นะครับผมเฟี้ยวเงาะก็เลยทีเดียวอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ทำเสร็จห้า quest นะครับผมซึ่งเราเราต้องทำอันนี้เราจะได้คันนี้ก่อนได้คันนี้นะครับผมแล้วก็เอ่ออ่าอันแรกก็คือ drift นะครับผม สองหมื่นห้าพัน อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็ Speed Trap หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมแล้วอันต่อไปก็ส่งนะครับผมยี่สิบครั้งส่งอาหารยี่สิบครั้งนะครับผมแล้วก็เอ่อ play ยี่สิบ race นะครับผมเออก็คือแข่งยี่สิบครั้งนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ยากนะครับผมแต่ว่าเราจะลองมาดูกันว่าอัปเดตนั้นมันคืออะไรเดี๋ยวเราลองมาดูรถใหม่กันดีกว่านะผมว่ามีอะไรบ้างอ่ารถใหม่ใช่ไหมรถใหม่มีทั้งหมดสองคันแล้วผมก็คือรถโซ่ครับผมเออเป็นเทสลาซ่านะครับผมเทสลาซ่าประมาณนี้ผมเออแสนสี่นะครับเออสเปคประมาณนี้เลยนะผมไม่รู้ว่าสเปคนี่ดูอะไรยังไงให้มันแบบเทพนะ <laughs> ดูที่แรงม้าเหรอใช่ป่ะนะครับผมหรือว่าดูที่ top speed เออ top speed ก็นิดหน่อยนะครับคันนี้นี่สองคันนี้คือมาใหม่นะฮะแล้วก็อ่ามันเราลองมาทำ quest ไอ้นี่กันดีกว่านะฮะ quest ไอ้บ้านบ้านอะไรเนี่ยอ่าขอ warp ไปตรงนี้นะผมเพราะว่ามันใกล้นะฮะมันใกล้นะครับผมอ่านี่อยู่ข้างขวาเอ้ยข้างซ้ายเราเลยนะฮะดูดิว่ามันจะให้หาให้เก็บอะไรนะเหมือนเราจะต้องแบบหาอะไรบางอย่างในเนี้ยเออไฟไฟห้า ห้าอันหรือว่าอันนี้คือเราได้หนึ่งละอ๋อยังไม่ได้หนึ่งนะครับแสดงว่าเราต้องไปหาอะไรในนี้สักอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอขอหาแป๊บนะครับอ๋อนี่ไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วคือเราต้องมาหาไอ้โรงนาอันนี้นะครับผมนี่เออเป็นบ้านนะครับผมกลางโรงนาแล้วก็มาเอาอันนี้ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเนี่ยเรามาเอาก็น่าจะขึ้นหนึ่งนะครับผมอ่าปุ๊บอ่าเราสอนทำไปด้วยเลยนะครับผมอ่าอันนี้คือเอารถเอาไม่ได้อะอ่ารถเอาได้นะครับผมก็คือขาดอีกสี่นะครับเอารถวิ่งมาเก็บเลยนะครับผมอ่าขาดอีกสี่นะฮะนี่ได้หนึ่งแล้วเออเราก็สามารถไปอีกอันนึงได้เลยนะครับผมอ่าอันไหนใกล้ที่สุดอันนี้กันผมจะวาร์ปไปตรงนี้นะฮะอ่าแล้วก็หุยอันนี้มันใกล้สองอันนะผมขอไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ชืบอ่าก็คืออันไหนได้ปุ๊บมันจะหายไปนะโอ้ยง่ายมากคืออันนี้ภารกิจนี้ง่ายมากนะครับผมใครที่แบบทำไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้นะนี่ครับผมอันที่สองนะฮะโอ้โหคือเก็บให้ดูแบบทั้งหมดยังได้อะโอเคครับผมอันต่อไปนะฮะเออเฮ้ยอันนี้คือวาร์ปเข้าไปข้างในได้เลยนะนะผมอ่าหาไปลุยนี่ครับขอโกงนิดนึงครับไม่รู้ได้ไหมนะขอโกงนิดนึงเราบินหาอย่างนี้ได้เลยอ่ะได้ได้อยู่ทางซ้ายของเรานะฮะก็คือเรากดชิปพีหานะฮะก็คืออย่างนี้เลยได้นะฮะเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนี่ไม่ได้โกงนะครับผม ปึ๊บอ๋อหรือมันอยู่มันก็อยู่ตรงกลาง map วะมันก็อยู่ตรงกลางกลางไอ้จุดอะเออนะฮะมันก็หาไม่ยากหรอกเอาจริงๆนะเนี่ยนี่ก็คือกลางเป๊ะเลยปะอ่าเรียบร้อยอ่าอันต่อไปนะครับผมอ่านี่โอ้โหข้างในอีกแล้วข้างในอีกแล้วโอเคเราลองไปดูตรงกลางนะครับว่ามันอยู่หรือเปล่าเอ้ยอยู่หรือเปล่านะครับปุ๊บเหินไปตรงนี้ ปุ๊บ โอเคไม่อยู่ว่ะแสดงว่าแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางเสมอไปนะครับอ่าขอลองบินดูก่อนอ่าอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นโอ้โหฝั่งนู้นแล้วเราข้ามมาแล้วเราข้ามมาอย่างนี้โอ้ยเจริญโอเคก็คือเอออันนี้ก็กลางนี่หว่าก็คือแบบเราไม่ต้องบินหาได้เราคือเราขับไปตรงกลางได้เลยนะครับนี่เฮ้ยอ๋อไม่กลางมากเออบินหาแหละถูกแล้วบินหาคือดีแล้ว <laughs> โอเคครับอันต่อไปก็ตรงนี้เลยนะครับผมใกล้ๆนะฮะโอ้คือเสร็จไวมากเลยเดี๋ยวคือไม่ยากนะครับเออดีแล้วดีแล้วที่ทำมันไม่ยากที่ผมเดาว่าเขาเอา quest ไอเนี้ยเข้ามาใน map ญี่ปุ่นเพราะว่าเหมือนเหมือนคนแบบไม่ค่อยเข้ามาเล่นกันนะนะเออเขาก็เลยแบบเอาเอาแบบเอา quest เข้ามาให้แบบขับเล่นกันหน่อยนะครับผมเออประมาณนี้นะฮะชึบนี่เลยโอ้โหได้แล้วห้าอันคืออย่างเร็วนะครับคือเร็วจัดบอกเลยอืมอันนี้เทอร์โบโอเคเราก็ได้รถคันนี้มาแล้วนะครับผมเออดูดิว่าเป็นยังไงนี่โอ้อย่างเฟี้ยวรถรถกระปอนะครับรถกระปอซิ่งโอ้อย่างอืด โคตรอืดทุกคนอืดจัดบอกเลย <laughs> โอ้โห มันอืดจังวะ what the fuck งงงงอืม drift อืดแต่ก็ drift ได้อืดอืดแต่อืดไม่ได้วะนี่คือแบบไปแล้วคือช้าเกินนะเดี๋ยวเรามาแต่งให้ดูในคลิปถัดๆไปนะครับผมโอเคครับผมอัปเดต Driveworld ก็มีประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะฮะสุดท้ายนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ